ชื่อบีนะคะ ชื่อจริงชื่อวัชราพรจงกิติพงศ์เรียนจบปริญญาตรีเอ่อ Business English ค่ะ จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ แล้วก็ได้ไปเรียนต่อ Fashion Styling and Photography Intensive ที่ Istituto Marangoni ค่ะ ปัจจุบันเป็น Creative Producer อยู่ที่ Boy ค่ะ หลักๆเลยก็คือความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบแต่งตัว ชอบแบบ mix and match เราอยากทำงานสายแฟชั่น แต่ว่าด้วยสาขาที่เราเรียนจบมา มันค่อนข้างยากที่เราจะไปหางานในในด้านแฟชั่น ช่วงนั้นก็คือหางานอยู่สักพักเลยยังไม่ได้งานที่ถูกใจ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราไปหาคอร์สเรียนเพิ่มแบบเสริมด้านแฟชั่นดีกว่า ตอนแรกก็เหมือนเล็งไว้ว่าจะเรียนปอโท แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีพื้นฐานมาก่อน ก็เลยจะต้องเรียนเป็นคอร์ส intensive ก่อน คอร์สนี้ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าด้วยตัวคอร์สเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอาปอตรีสามปีมาหดให้เหลือแค่แบบ หนึ่ง ปี จะเริ่มสอนจากศูนย์เลยในทุกๆด้านที่ที่เขาสอนค่ะหลักสูตรเรียน สิบ เดือนค่ะ โดยรวมแล้วจะแบ่งออกเป็น สาม เทอม เริ่มต้นเขาจะสอนกันว่าสไตล์ต่างๆ มีอะไรบ้าง สไตล์นี้เรียกว่าอะไร เหมือนเป็นการเรียนแบบ history of style ไปในตัว แล้วเราก็คือสามารถแบบนำข้อมูลความรู้พวกนี้มา develop ออกมาเป็นแบบคอนเซปต์ที่เราอยากทำออกมาให้เป็นงานเป็นการแบบ mix and match เสื้อผ้า แล้วก็รวมถึง prop ต่างๆ ด้วย แล้วก็ styling เนี่ยไม่ได้ทำงานแค่เฉพาะกับนางแบบ แต่มันรวมถึงการแบบ styling product ด้วยเช่นกัน หลักๆเลยก็คือไปเป็น Fashion Stylist ได้ หรือว่า Fashion Photographer ได้ หรือว่าจะเป็น Creative Director Art Director อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ จริงๆสำหรับบีคือเรียนค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าการบ้านงานอะไรโปรเจกต์เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเออมันคุ้มค่า เพราะว่าเราแบบได้ความรู้ด้านแฟชั่นที่ค่อนข้างลึกที่เราก็แบบไม่เคยรู้มาก่อน ได้ความรู้การถ่ายรูปแต่พื้นฐานจนสามารถถ่ายงานได้จริง วิชาหลักๆเลยเป็น styling ค่ะอ่า photography แล้วก็ graphic design styling เนี่ยคือสอนแต่แรกเลยว่าโอเคมันมีสไตล์อะไรบ้าง ตั้งแต่ยุคแบบวิกตอเรียนสิบเก้าอะไรสักอย่างจนถึงแบบแปดสิบ เก้าสิบเกือบจะถึงปัจจุบันเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างถ่ายรูปก็คือ speed shutter ปรับยังไง ค่า F ปรับรูรับแสงอะไรยังไง เพื่อให้ได้ภาพที่เราต้องการ หรือว่าภาพแบบช็อตเท่านี้เรียกว่า portrait หรือว่าเท่านี้คือเรียก full body ก็ส่วน graphic design เนี่ยก็คือสอนตั้งแต่เริ่มต้นใช้ Illustrator แล้วก็ Photoshop เลยแบบไม่ต้องใช้โปรแกรมพวกนี้เป็นมาก่อนเลยเพราะเขาสอนให้หมดเลย บีมีเหมือนเป็น assignment ที่ให้ไปถ่ายรูปแบบ street style ช่วง Fashion Week ช่วงนั้นก็เป็น Milan Fashion Week Spring Summer สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็คือสนุกมาก เราจะไปอยู่แบบท่ามกลางตากล้องมากมาย พยายามถ่าย fashionista ให้เขามาชมงานแฟชั่นโชว์ของแต่ละแบรนด์ คือพอช่วง fashion week อะเมืองมันจะแบบคึกคักมากเป็นพิเศษ จะมีแต่คนแต่งตัวดีๆ แบบเท่ๆ แบบเยอะมาก คือบีก็จะแบบดูตารางว่าโอเค วันนี้มีแบรนด์นี้จัดงานที่ไหน แล้วบีก็จะแบบไปรอตรงแถวๆหน้างานค่ะ แค่นานหน้างานก็คือคนเยอะมาก ผู้ร่วมงานเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ ทยอยกันมาแบบเดินมาแบบเท่มาก แล้วก็จะเป็นตากล้องแบบแชะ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 แบบตลอดเวลาแบบสนุกดีค่ะ มีมีค่ะ คืออย่างอย่าง Marangoni ก็จะมีเป็นเหมือน special conversation กับคนจากแบรนด์ดังๆทั่วโลก มีคนหนึ่งที่บีได้ไปฟังคือแอนนาเดลาลุโซคือเขาเป็นอิตาเลียน fashion journalist แล้วก็เคยเป็น fashion editor ของ Vogue Italia มาก่อน เขาพูดถึงเรื่องแอป TikTok ว่าเนี่ยแอป TikTok อ่ะมันจะเข้ามามีบทบาทในในแบบ social content มากในอนาคตแบบอาจจะมาแทน Instagram เลยก็ได้ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบจริงเหรอ แต่จนสุดท้ายแบบทุกวันนี้ตอนนี้ก็รู้สึกเออมันจริงว่ะ Balenciaga หรือว่า Gucci หรือว่า Jacquemus เนี่ยก็คือทำ social content ใน TikTok โรงเรียนอ่ะมันอยู่ในในแบบตัวเมืองเลยแบบว่าแหล่งช้อปปิ้งเพียบ มีถนนแบบแบรนด์เนม แล้วก็อย่างมิลานหรืออิตาลีเนี่ยมันจะเป็นประเทศที่แบบรวมงานออกแบบทั้งหมดในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็น Interior Architect หรือว่า Product Design คือเขาก็จะมีพวก museum แล้วก็แกลเลอรี่ให้เราแบบไปเดินชมงานแบบเยอะมาก ระหว่างเรียนอ่ะเราก็สามารถเก็บผลงานของเรามาทำ portfolio ได้ฝึกงานเป็นผู้ช่วยสไตลิสต์อยู่ สาม เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ยากเลยที่แบบจะได้โอกาสนี้มา แล้วก็แบบเออไปสมัครงานเป็นงานประจำคือได้เป็นแบบ Creative Producer ดูแลเรื่องการออกกองต่างๆ คอร์สนี้แนะนำนะคะ เพราะว่าคือเขาสอนแต่เริ่มต้นจริงๆ แบบในทุกๆ ด้านเลยไม่ว่าเราจะอยากเป็น fashion photographer หรือว่าอยากเป็น fashion stylist แล้วก็มันก็ยังมีแบบแถมสอน graphic design อีกด้วย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับในตัวงานที่เราอาจจะมีโอกาสได้ใช้สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยคือตอนเรียนอ่ะมันจะเรียนหนักนิดนึง แต่ถามว่าสิ่งที่ได้กลับมาแบบคุ้มค่ากันไหมก็คือคุ้มค่ะ แล้วก็แบบใช้ชีวิตที่มิลานสนุกมาก